สวัสดีครับทุกท่านพบกับบุญดาอีกแล้วณวันนี้เป็นวันดีที่บุญดาจะมาลอยกระทงนะครับ
ไงพวกไปลอยกระทงกัน
ได้เลยเพื่อนบัส เฮ้เพื่อนดูนั่นดิ โอ้มันระเบิดได้ด้วย แย่ว่ะ
นั่นไรนะ เฮ้ย ผีหรอ
ก่อนจากกันวันนี้เป็นวันที่บุญดาได้ไปลอยกระทง เพราะงั้นบุญดาจะมาร้องเพลงวันลอยกระทงให้ทุกคนฟังกันใน 3 2 1 วันเพ็ญเดือน 12 น้ำคลองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงใส่ เกือบคนและกิ่งแลหนีปีปอง